คุณชวน
ไม่มันใช้ได้หมดราคาเท่ากันหมดอ่ะ
นะคะ พี่หาแกพี่หานะลูก <laughs> ตอนนี้เรากำลังจะลงเดินไปลงเรือเพื่อว่าวันนี้เราจะไปฮาลงบกฮาลองบกก็คืออย่างที่เมื่อคืนถ่ายภาพไปดูค่ะ มันจะเป็นแบบนะคะ เดี๋ยวเดินถอยหลังระวังนะ
จักรยาน
เวลานี้กี่โมง9 โมงกว่านะฮะ เราอยู่บนเรือประมาณกี่โมงไม่รู้อะ
2 ชั่วโมงค่ะ
2 ชั่วโมงนะคะแล้วก็บอกว่าอาหารเที่ยงเนี่ยเราจะกลับมาทานกันที่นี่ ซึ่งมันจะเป็นโอกาสทอง Golden Opportunity ที่เราจะซื้อของแน่นอนอีกรอบนึง เราจะไม่ฝากความหวังกับฮานอย เพราะว่าถ้ามันเผื่อมันแพงงานเข้าเลยนะคะ เอาชัวร์ดีกว่านะคะ แล้วก็ขอให้คุณเจี๊ยบเก็บบรรยากาศของผู้ร่วมทริปที่น่ารักของพวกเราด้วยค่ะ
นี่
เอาถือไว้แบบนี้นะ นะเดี๋ยวไงก็จะเอาบรรยากาศตอนที่ล่อง
เรือ
เรือหารักเนี่ยมาฝากนะคะ คุณที่รักที่ไม่ได้มาเวียดนามรอบนี้กับพวกเราก็สามารถเป็นแรงบันดาลใจได้บ้างว่าการท่องเที่ยวมันรอไม่ได้
ใช่ค่ะ
เพราะเราไม่รู้ว่าพรุ่งนี้กับชาติหน้า
อันไหนจะถึงก่อน
อะไรจะมาถึงก่อนกันเย้ Have a good trip นะยะ